ยอร์ช ยงศิลป์และนุ่น วรนุช เรียกได้ว่าเป็นดารา นักร้องและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มยอร์ช ยงศิลป์ดารานักร้อง ขวัญใจ สาวๆทั้งประเทศ มีแฟนคลับติดตามมากมาย เรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นนักร้องอย่างทางการแล้วสำหรับยอร์ช ยงศิลป์ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิต เซเว่น พร้อมเปิดค่ายเพลงยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์ เผยนำประสบการณ์ทั้งหมดจากที่ไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีมาปรับใช้ ทั้งเรื่องการเต้นและการร้องโดยในงานยังมีเซอร์ไพรส์เมื่อนางเอกดังนุ่น วรนุชที่เคยรับบทเป็นแม่ลูกกันในละครทองเนื้อเก้าได้ออกมา นำดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย ซึ่งยอร์ชเผยว่าดีใจ พี่นุ่น วรนุชโผล่เซอร์ไพรส์ กลางเวทีส่วนตัวไม่ได้เจอกันราว ห้าถึงหก ปีแล้ว แซวขำๆเห็นหน้าอีกฝ่ายแล้วกลิ่นยาดองแม่มาเลย มองความฝันสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งแต่ยังมีอะไรที่อยากทำอีก วันเกิดปีนี้อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ถือเป็นปีที่ได้จัดงานวันเกิดใหญ่ที่สุด แย้มมีงานพรีเซนเตอร์ตามจีบอยู่บ้างตั้งแต่กลับมาไทย แอบตกใจกระแสแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ทุกคนคอยซัพพอร์ตส่งกำลังไปให้ตั้งแต่เตรียมเดบิวต์